สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่ชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้มาพบกับโบอีกแล้วค่ะ และเต็นท์รถมือสองนะคะ ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวค่ะนะคะ สามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ในเมืองก็สะดวกนะคะ ต่างจังหวัดยิ่งดีเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งค่ะนะคะที่เป็นที่ยอดนิยมนะคะ ในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงค่ะ แล้ววันนี้โบพาทุกคนนะคะ มาเจอกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu นะคะ Mu-X ค่ะ ปี 2017 นะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่านะคะเป็นตัวที่มี DVD แล้วก็ Navigator ด้วยนะคะ พร้อมกับ ทีวีนะคะบริเวณด้านหลังนั่นเองค่ะ เจ้าตัว MU-X คันนี้นะคะมาในปี 2017 เนาะนะคะแล้วก็มาในสีบรอนซ์เงินค่ะนะคะก็สวยงามค่ะนะแน่นอนอยู่แล้วตามสไตล์ของ Isuzu Mu-X ของเรานะคะและรุ่นนี้เป็นปี 2017 ด้วยนะคะคันนี้มาในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะ ทั้งคันเลยเนาะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ daytime running นะคะเป็น หลอดไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ projector lens แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยค่ะ แล้วก็แน่นอนเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการอยากจะได้รถนะคะที่หนึ่งเลยนะคะคุณสามารถขับขี่ได้นะคะทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองเลยเพราะคันนี้มากับเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะสองค่ะนะคะคุณสามารถที่จะพาทั้งครอบครัวเลย โดยเฉพาะบ้านไหนเนี่ยที่มีเด็กๆนะคะคันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยเพราะว่าด้านในเนี่ยเรามีในส่วนของจอทีวีให้ด้วยนะคะบริเวณห้องผู้โดยสารนะคะด้านหลังหรือว่าชั้นกลางนั่นเองนะคะแล้วก็3ใครที่มีผู้สูงอายุค่ะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นผู้สูงอายุอยากจะได้รถที่ขับขี่แล้วรู้สึกนุ่มนวลนะคะตามสไตล์เจ้า Isuzu Mu-X คันนี้เนี่ยนะคะคันนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะคะสำหรับนะคะบริเวณด้านข้างเนาะด้านนี้นะคะก็มาในส่วนของขนาดยางคันนี้ให้มาเป็น Bridgestone เลยนะคะคันนี้มากับ Bridgestone Dueler ค่ะ ตัวนี้เป็น HT 255 60 R18 นะคะคันนี้เป็นแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วนั่นเองค่ะ ก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยเนาะสำหรับในส่วนของซุ้มล้อทุกอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยงามนะคะ เป็นซุ้มเดิมจากโรงงานเลย คราวนี้มาดูที่บริเวณด้านข้างนะ ด้านข้างคันนี้นอกจากรถเขาเนี่ยนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วเนาะเขาก็ถูกออกแบบในส่วนของกระจกข้างนะคะ มาเป็นโครเมียมค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับเจ้าคันนี้พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ บริเวณนี้เลยก็เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้กับเพื่อนร่วมทางนะคะคันนี้เนี่ยมาในส่วนของมือจับที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัดเข้ากับตัวรถที่เป็นสีเงินนั่นเองนะคะ ระบบ central lock เดิมแท้จาก Isuzu นะคะ สำหรับบันไดนะคะด้านข้างรถก็เป็นบันไดเดิมจาก Isuzu เหมือนกันนะคะ ก็เป็นบันไดสีดำเนาะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ตัดกับตัวรถจริงๆนะโบจะบอกว่าถึงแม้รถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างมือจับหรือว่าบันไดข้างแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้มีความโดดเด่นนะคะตามสไตล์ Isuzu นั่นเองมองแล้วก็ไม่น่าเบื่อเนาะ สำหรับด้านหลังค่ะด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะมีในส่วนการออกแบบไฟท้ายที่ทำให้มองเห็นนะคะทั้งเพื่อนร่วมทางทำให้เพื่อนร่วมทางเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมองเห็นได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคันนี้เนาะคราวนี้ โบจะพามาดูด้านหลังนะคะด้วยคันนี้เนี่ยเขาเป็นในส่วนของรถยนต์ที่เป็น7ที่นั่งนะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นโช้คขึ้นไปแล้วนะคะแบบนี้เลยเนาะด้านหลังเบาะหลังก็สามารถที่จะพับแล้วก็ปิดได้ใครที่มองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วไม่ได้ใช้รถแบบนั่งแบบ7คนตลอดเวลานะคะอาจจะใช้รถแบบ2คนนะคะแต่อยากได้รถที่คุณสามารถที่จะขนของได้ด้วยนะคะอันนี้ก็สามารถดึงแล้วก็พับแบบนี้ นะคะแค่นี้เอง เดี๋ยวพับให้ดู นี่นะคะ แค่พับแบบนี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะเผื่อแบบในชีวิตประจำวันขับไปทำงานเข้ากรุงเทพก็ไม่ได้นั่งแบบว่าไม่ได้นั่งถึงแบบว่า 4-5 คนไม่ได้นั่งแบบ5คน6คนขึ้นไปก็สามารถพับไว้อย่างนี้ได้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะบรรจุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะด้านในเนาะด้านข้างนี้ก็จะเป็นในส่วนของแก้วน้ำสำหรับคนที่เวลานั่งผู้โดยสารแบบคนที่6หรือคนที่7นั่นเองนะคะคันนี้ก็ถือว่า เป็นห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างเนาะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีแอร์ทั้งหมดเลย1 2 6 จุดเลยนะคะก็คือไม่ว่าใครจะนั่งด้านไหนเนี่ยรับรองว่าคุณจะได้รับความเย็นจากแอร์เนี่ยนะคะได้ครบคันจริงๆเลยเนาะคราวนี้เดี๋ยวโบจะพาไปดูในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารกันค่ะว่าเขามีลูกเล่นอะไรแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะโดยเฉพาะทีวีด้านหลังที่โบบอกไว้นะคะว่าบ้านไหนเนี่ยที่มีลูกเล็กมีเด็กๆเนี่ยสามารถติดคาร์ซีทไว้แล้วก็ให้น้องดูทีวีได้เลยเดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็มาอยู่กันที่ด้านในเนาะของเจ้า Isuzu นะคะ MU-X คันนี้ปี 2017 นะคะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยจุดเด่นของเขาเนี่ยมาในไมล์แค่ 51,851 กิโลเมตรเท่านั้นเลยแล้วก็ต้องบอกว่า รถมือสองทุกคันที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยไม่มีการกอไมล์อย่างแน่นอนเป็นไมล์แท้นะคะเจ้าของเดิมใช้มาเท่าไหร่เราปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะคะเพราะว่าแน่นอนเลยว่ารถทุกคันของเราเนี่ยนะคะเรารับประกันเลยว่าจะไม่มีชนหนักนะคะหรือว่าไม่มีน้ำท่วมแน่นอนคราวนี้มาพูดถึงภายในกันก่อนขออนุญาตปิดประตูนะคะโอเคภายในคันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของอันนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเนาะเป็นสีดำตัดกับเบาะสีครีมแบบนี้นะคะเป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานเนาะอาจจะมีรอยดำบ้างรอยอะไรบ้างตามการใช้งานนะคะแต่ว่ารับรองเลยว่ายังใหม่เอี่ยมอยู่นะคะแล้วก็เป็นของแท้เดิมจากโรงงานเนาะสำหรับพวงมาลัยคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพวงมาลัยที่มัลติฟังก์ชันเนาะรับโทรศัพท์ก็ได้เปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงด้านนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ขับรถคนเดียวนะคะก็สามารถที่จะ ใช้คนเดียวได้อย่างสบายๆเลยนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาดูที่หน้าจอกันหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบแมนนวลเนาะเป็นแบบว่า สองด้านข้างนี้เนี่ยยังเป็นในส่วนของหน้าจอที่เป็นไมล์แบบนี้อยู่นะคะแต่บริเวณตรงกลางเนี่ยแสดงผลในเรื่องของระยะกิโลนะคะหรือว่าตำแหน่งเกียร์องศาความร้อนเกณฑ์น้ำมันวันที่ทุกอย่างตรงนี้จะเป็นดิจิตอลหมดเลยนะคะก็มีไฟ แสดงในเรื่องของตัวรถเนี่ยเปิดประตูปิดประตูแบตเตอรี่เอยอะไรเอยเนี่ยนะคะโชว์ทั้งหมดเลยเนาะสำหรับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะอย่างที่โบบอกไปแล้วนะคะ ระบบนะคะด้านข้างเนาะก็จะเป็น auto นะคะเป็นกระจกข้างที่เป็นเลื่อน auto เนาะแต่ความโดดเด่นของเขาเนี่ยนะคะทุกคนดูนะคะด้านข้างประตูเอยนะคะหรือว่า จะเป็นบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของลายไม้มาให้นะคะก็เป็นการตกแต่งนะคะของ Isuzu เนาะให้ดูหรูหราแล้วก็ luxury มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะขับขี่ได้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะคราวนี้มาดูที่จอบ้าง คันนี้เนี่ยนะคะเป็นในส่วนของจอที่เป็น touch screen แล้วนะคะก็เชื่อมต่อได้ทั้งในส่วนของบลูทูธสมาร์ทโฟนต่างๆนะคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็รองรับในส่วนของแผ่น CD ที่เป็นขนาด2ดินด้วยอันนี้เป็นช่อง USB นะคะก็สามารถที่จะเสียบได้นะคะทั้งในส่วนของไม่ว่าจะเป็น Android นะคะหรือว่า iPhone เนี่ยสามารถรองรับหมดเลยแอร์ตัวนี้เป็น manual เนาะนะคะอันนี้ก็เป็นระบบปรับนะคะอันนี้เป็นระบบความแรงของลมแอร์อันนี้เป็นในส่วนของน้ำยาแอร์อันนี้เป็นในส่วนของช่องส่งแอร์นะคะคุณจะเลือกแบบว่าช่องส่งที่ตัวอย่างเดียวนะคะที่เท้าก็ได้หรือจะเลือกที่เท้าอย่างเดียวก็ได้นะคะอันนี้รู้สึกว่านะคะจะเป็นในส่วนของ แผงที่ให้ในเรื่องของระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆนะคะก็มีมาให้เหมือนกันเนาะคราวนี้เรามาดูในของระบบเกียร์กันอย่างที่บอกว่าเจ้า Isuzu Mu-X คันนี้จริงๆโบจะบอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายขับก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นในส่วนของเกียร์อัตโนมัตินะคะเป็นในส่วนของเกียร์อัตโนมัติให้อันนี้โบเสริมให้นิดนึงละกันเป็นความรู้เล็กน้อยนะคะสำหรับใครที่มองว่าเอ๊ะถ้าเรามาขับออโต้เนี่ยนะคะแล้วเวลาจะใส่เกียร์ว่างเราจะใส่ยังไงนะทุกคน แค่เหยียบเบรกไว้พอเราดับรถเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวโบดับรถให้ดูปึ๊บ กุญแจรถออกนะคะเหยียบเบรกไว้ปุ๊บใช่ไหมคะให้ทุกคนกด shift lock ตรงนี้นะคะในกรณีที่จะต้องใส่เกียร์ว่างหรือจอดซ้อนคันนะกด shift lock ไปปุ๊บเกียร์ P ใช่ไหมคะเกียร์ R และเกียร์ N นี่เราก็จะสามารถดับรถได้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราค้างอยู่ที่เกียร์ P เนี่ยแล้วเราไม่กดตรง shift lock คันนี้ค่ะเกียร์มันจะไปไม่ถึงเกียร์ P เดี๋ยวกดให้ดูแค่นี้เองนะคะอันนี้เป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่ กำลังมองหาอาจจะแบบคุณอาจจะเคยขับในส่วนของรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual แล้วก็อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเกียร์อัตโนมัติเพราะว่าค่อนข้างสะดวกสบายขับในเมืองขับนอกเมืองได้หมดเลยและคันนี้เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีเท่านั้นค่ะเรื่องประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะอ่ะคันนี้เนี่ยนอกจากนั้นก็มีในส่วนของระบบที่การลื่นไถลมาให้นะคะขึ้นเขาลงเขาให้แต่ว่าคันนี้ยังเป็นในส่วนของระบบกุญแจที่เป็นแบบนี้อยู่เนาะก็เป็น manual ยังไม่ใช่ push start นะคะแต่ก็จริงๆโบมองว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการใช้งานอยู่แล้วนะคะก็ค่อนข้างสะดวกสบายเนาะคราวนี้โบจะพามาดูไฮไลท์ของคันนี้กันนะคะสำหรับทีวีบริเวณห้องโดยสารนะคะด้านกลางกันนะคะที่บอกว่าใครที่มีลูกเล็กหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถที่จะ สบายเลยนะคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะนะคะก็อันนี้ก็เป็นผู้โดยสารตอนกลางนะคะของเจ้า MU-X คันนี้เนาะอย่างที่บอกค่ะเรามีแอร์ในส่วนของแอร์เนี่ยก็จะมีให้ทั้งหมด 6 จุดเลยนะคะ 8 จุดเลยหน้า 2 ข้าง 2 อันนี้อีก 2 ด้านหลังอีก 2 นะคะคราวนี้ไฮไลท์คันนี้นะคะมันอยู่ที่ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกคันนี้ตอบโจทย์มากผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีรถครอบครัวคันเดียวเนี่ยจบเลยเนาะอันนี้เป็นในส่วนของทีวีด้านหลังนี้นะคะเรามีในส่วนของทีวีมาให้ด้วยใครที่มีลูกเล็กนะไว้ใช้เดินทางไกลหรือมีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่แบบว่า เวลานั่งรถทางไกลเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากเพราะมีในส่วนของนะคะทีวีให้ด้วยนะคะก็จะแสดงผลทั้งจอนี้แล้วก็จอด้านหน้าเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะสำหรับห้องผู้โดยสารเนี่ยโบจะบอกว่า ด้วยตัวถังรถนะคะที่เขาให้มาในขนาดที่มันใหญ่อยู่แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นตัวคนตัวสูงคนขายาวนะคะหรือใครที่บอกว่ามีปัญหาแบบชอบปวดหลังเวลานั่งรถนานๆเนี่ยเบาะเขาถูกออกแบบมานะคะให้รองรับในสรีระของคนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะเป็นรถครอบครัวก็ได้รถใช้งานก็ได้หรือมีสัมภาระที่ต้องขนก็ได้รับรองคันนี้หายห่วงเลยต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะว่าเจ้าตัว MU-X 1.9 เนี่ยเครื่องยนต์ 1.9 ของ Isuzu คันนี้เขามีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือในหน้าตาของเครื่องยนต์นะคะของเจ้า MU-X คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ที่มาในเครื่องยนต์เพียงแค่ 1,900 ซีซีถือว่าเป็นตัวชูโรงนะคะของ Isuzu เลยไม่ว่าคุณจะซื้อคันนี้ไปนะคะก็จะได้เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีแบบนี้หรือว่าใครที่ไปซื้อป้ายแดงก็ยังจะได้เครื่องยนต์ในส่วนของบล็อกนี้อยู่นะตอนนี้นะคะแต่ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยราคาถูกกว่าป้ายแดงนะคะครึ่งๆเลยเนาะคราวนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนคันนี้เนี่ยก็มาในส่วนของแผงกันความร้อนทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะคะเจ้าของเดิมถือว่าดูแลได้ดีมากๆอย่างที่บอกเนาะไมล์แค่ 51,000 เท่านั้นเองกับรถปี 2017 เนี่ยโบถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะอันนี้เนี่ยนะคะก็น็อตเดิมเลยนะคะจากโรงงานนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ถูกวางมาแบบดีอยู่แล้วตามสไตล์ Isuzu นะคะแบต Panasonic นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเดิมเลยแท้จากโรงงานเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะในเมืองก็ได้ด้วยเกียร์อัตโนมัตินะคะแล้วก็กล้องมองหลังมีให้พร้อมแล้วนะคะหรือว่าใช้วิ่งต่างจังหวัดเป็นรถครอบครัวก็ได้เพราะว่า7ที่นั่งด้วยแล้วก็มีในส่วนของทีวีด้านหลังให้ความบันเทิงได้ตลอดการเดินทางจริงๆค่ะและใครที่กำลังมองหารถน้องใหม่ที่แบบว่าเป็นน้องป้ายแดงอะว่างั้นเถอะนะคะแต่ราคาคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าราคาคันนี้พิเศษมากๆนะคะอยู่ที่ประมาณ 800,000 ต้นๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่สนใจคันนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะวันนี้ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณสามารถติดต่อนะคะมาตามคอนแทคด้านล่างที่โบให้ไว้นะคะหรือว่าใครที่จะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้ ด้านล่างคลิปไว้นะคะบอกว่าสนใจเจ้าคันนี้เดี๋ยวเราจะมีทีมงานน่ารักน่ารักค่ะจากราชพฤกษ์นะคะพีคาร์เซ็นเตอร์ของเราติดต่อกลับไปเลยนะคะแล้วก็รับรองเลยว่าใครที่ เป็นเจ้าของคันนี้เนี่ยนะคะโบรับรองให้เลยว่าเรามีทั้งในส่วนของการรับประกันต่างๆ มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยเนาะใครที่อาจจะเงินดาวน์น้อยอยากจะดาวน์0 บาทหรืออะไรต่างๆ สามารถเข้ามาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้เนาะเพราะว่าที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยมีรถให้คุณเลือกมากกว่า100กว่าคันเลยนะคะหรือว่าใครที่มีสเปคในใจอยู่แล้ว สอบถามติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้โบและเจ้า MU-X คันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สำหรับคันหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ